เวลาเกิดไฟไหม้อะใจสั่นตลอด เวลาเห็นแมวบนหลังคาตอนไฟไหม้เนี่ย นอกจากคนแล้วก็ขอให้สัตว์ทุกชนิดปลอดภัยด้วย sansernนักข่าวมือถือ ถ้าโชคดีหน่อยก็หนีทัน แต่ส่วนใหญ่อะคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเวลาเขาไม่อยู่บ้าน ก็จะขังหมาขังแมวไว้ในบ้านไว้ในกรง มันน่ากลัวตรงนี้แหละ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาหนีไม่ได้ไง กรณีไฟไหม้เยาวราชเนี่ย อึ้งกันไหมใช้รถดับเพลิง 25 คัน ใช้ทรัพยากรเยอะขนาดเนี้ยยังดับไฟยากเลย อยากให้ทุกคนทราบและเข้าใจถึงปัญหาของเรื่องซอยแคบ เพราะรถดับเพลิงเข้าไม่ได้ แล้วดูการฉีดน้ำดิ แทบจะไม่ได้ฉีดเข้าถึงต้นตอของไฟ คนกรุงเทพควรทำเมืองใหม่ ต้องไม่มีซอยแคบหรือชุมชนแออัด ต้องมีคนเสียสละเพื่อจะขยายถนน มันจำเป็นมากๆ เพราะถนนหรือซอยอ่ะถ้ามันไม่กว้างพอ รถดับเพลิงมันเข้าไม่ได้ แล้วชุมชนแบบนี้ในกทมมันมีเยอะมาก มันเป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือเวลาเกิดเหตุแบบนี้ไอการ reset และทำผังเมืองใหม่อ่ะมันเป็นสิ่งที่ควรทำแต่เอาจริง ๆ ชาตินี้จะได้ทำหรือเปล่า เพราะถ้าจะมานั่งรอให้มีคนเสียสละเนี่ยไอเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ ถ้าจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ไอ้พวกไฟไหม้ที่แคบบ่อยๆ รถดับเพลิงเข้าไม่ได้หลาย ๆ ที่อ่ะมองพวกเทคโนโลยีใหม่ไว้ก็ได้ อย่างพวกเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิง หรือไม่ก็โดรนฉีดน้ำอะไรพวกนี้sansernนักข่าวมือถือ